หญิงมหาเศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิต กลับต้องเสียน้ำตาให้กับเด็กเร่ร่อนคนหนึ่งที่ไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ แต่สิ่งที่เด็กชายคนนั้นทำ มันเปลี่ยนหัวใจของเธอไปตลอดกาล เรื่องจริงที่ใครได้ฟังจะไม่มีวันลืม คุณพร้อมจะรู้หรือยังว่าความร่ำรวยแท้จริง คืออะไรกันแน่ เช้าวันหนึ่งเมฆบางเบาลอยคลอเคลียกับยอดตึกสูงในกรุงเทพ หญิงมหาเศรษฐี ชื่อคุณนรตีขับรถหรูผ่านถนนสายเล็กที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน ถนนเส้นนั้นเต็มไปด้วยผู้คนธรรมดา ร้านขายอาหารริมทางกลิ่นหอมของข้าวผัดกับเสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นเบาๆ เธอจอดรถเมื่อเห็นลูกสาวของเธอวิ่งไปทางมุมถนน ที่นั่นมีเด็กชายคนหนึ่งในเสื้อผ้าขาดๆกำลังนั่งวาดรูปบนพื้นซีเมนต์ด้วยดินสอเก่า ลูกสาวของเธอนั่งลงข้างๆเขา ทั้งคู่หัวเราะ พูดคุยกันเหมือนรู้จักกันมานาน คุณนรตีรู้สึกตกใจ เธอไม่เคยให้ลูกสาวคุยกับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะกับเด็กเร่ร่อนที่ดูสกปรกและผอมแห้งเช่นนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดเดินเข้าไปคือภาพที่เห็นตรงหน้า เด็กชายคนนั้นกำลังสอนลูกสาวของเธอวาดภาพ มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ดวงตาของเขามีแววอ่อนโยนและมั่นคงอย่างประหลาด ดูสิครับพี่สาววาดจากหัวใจไม่ใช่จากมือ คำพูดนั้นทำให้คุณนรตีเหมือนถูกสะกิดในใจ เธอเคยสอนลูกด้วยของแพงที่สุด แต่ไม่เคยสอนให้เธอวาดฝันด้วยหัวใจจริงๆ คุณนรตีมองรอยยิ้มของลูกสาว เธอไม่เคยเห็นลูกหัวเราะอย่างมีความสุขแบบนี้มานานแล้ว ในตอนนั้นเธอรู้สึกบางสิ่งเปลี่ยนไปในใจอย่างช้าๆ เธอเดินเข้าไปถามเด็กชายว่าเขาเรียนมาจากที่ไหน เด็กชายยิ้มและตอบเบาๆว่า ผมไม่เคยได้เรียนครับผมแค่วาดสิ่งที่ผมอยากเห็นในวันพรุ่งนี้ ประโยคนั้นทำให้คุณรตีเงียบไป น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอมองดูดินสอแท่งเล็กในมือของเด็กคนนั้น มันสั้นจนแทบจะจับไม่ได้แต่เขาก็ยังใช้มันสร้างภาพที่เต็มไปด้วยความหวัง ในใจของเธอเริ่มเกิดคำถาม ระหว่างความร่ำรวยที่เธอมีกับหัวใจที่เด็กชายคนนั้นถืออยู่ สิ่งใดกันที่มีค่ากว่ากัน เธอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่าความหมายของชีวิต และในขณะที่ดวงอาทิตย์ยามเย็นเริ่มทาบแสงสีทองลงบนถนน คุณนรตีตัดสินใจทำบางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ และเด็กชายคนนั้นไปตลอดกาล คุณนรตีมองแสงอาทิตย์ยามเย็นที่สะท้อนกับกระจกอาคารสูง เธอรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเงียบลงอย่างประหลาด มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นช้าและหนักแน่น เด็กชายยังคงก้มหน้าวาดรูปบนพื้น ดินสอแท่งเล็กในมือสั่นไหวไปตามแรงของเขา แต่ทุกเส้นที่ลากลงบนกระดาษเก่ากลับเต็มไปด้วยชีวิต คุณนรตีเดินเข้าไปใกล้ เธอคุกเข่าลงช้าๆข้างเด็กชายและลูกสาวของเธอ หนูชื่ออะไรลูกเธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กชายเงยหน้าขึ้นยิ้มจางๆแล้วตอบว่าผมชื่อกล้าครับ กล้าเหรอคุณนตีทวนชื่อดีมากเลยลูก กล้าก้มหน้าลงอย่างเขินๆ แต่รอยยิ้มของเขายังไม่หายไปจากใบหน้า ลูกสาวของคุณนตีจับมือแม่แล้วพูดอย่างตื่นเต้น แม่คะกล้าวาดรูปสวยมากเลยค่ะเขาสอนหนูให้วาดต้นไม้แบบที่มีชีวิต คุณนรตีหัวเราะเบาๆ เธอมองภาพที่ลูกสาวถือไว้ในมือ ภาพต้นไม้ที่มีเด็กเล็กๆยืนอยู่ใต้ร่มเงา ข้างล่างเขียนด้วยลายมือไม่สวยนักว่า ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งของแต่มาจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณนรตีมองภาพนั้นอยู่นาน คำพูดเรียบง่ายแต่เหมือนเสียงสะท้อนจากอีกโลกหนึ่ง โลกที่เธอลืมไปตั้งแต่วันที่เริ่มวิ่งตามความสำเร็จ เธอถามกล้าเบาๆว่า หนูอยู่ที่ไหนลูกใครดูแลหนูอยู่ กล้าเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ ผมอยู่กับยายครับยายป่วยมานานแล้ว ผมขายรูปตามถนนเอาเงินไปซื้อนมกับยาให้ยาย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของคุณนรตีสั่นสะเทือน เธอเผลอมองไปที่มือเล็กๆของกล้า มือที่เต็มไปด้วยรอยดินสีและรอยแผลเล็กๆ คุณนรตีพูดไม่ออก ในหัวของเธอมีเพียงภาพของโต๊ะอาหารหรูในบ้าน ของเล่นราคาแพง และลูกสาวที่มักบ่นเบื่อเพราะไม่มีอะไรทำ เธอเริ่มรู้สึกว่าชีวิตที่เธอสร้างขึ้นนั้นอาจไม่ได้มีค่าจริงๆ เพราะสิ่งที่เธอมีมากมายกลับไม่เคยทำให้หัวใจอิ่มเลยสักครั้ง เธอตัดสินใจทำบางสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำ กล้าลูกอยากเรียนไหม กล้าชะงัก เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง อยากครับแต่ผมไม่มีเงินครับ คุณนรตีจับไหล่เขาเบาๆแล้วพูด ไม่ต้องห่วงลูกแม่จะช่วยเอง กล้าส่ายหน้า ผมไม่อยากรบกวนครับ ผมอยากหาเงินเอง ผมอยากให้ยายภูมิใจ น้ำเสียงของเขาเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี คุณนรตีมองเด็กชายตรงหน้าแล้วเธอรู้สึกได้ถึงความกล้าหาญที่เธอไม่เคยมี เธอเข้าใจในทันทีว่าความจนไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่มันอยู่ที่ใจที่ยอมแพ้ และเด็กคนนี้ไม่เคยยอมแพ้เลย วันนั้นคุณนรตีกลับบ้านพร้อมลูกสาว แต่เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถาม ว่าเธอใช้ชีวิตมาเพื่ออะไร เพื่อสะสมความมั่งคั่งหรือเพื่อเข้าใจความหมายของการมีชีวิตอยู่ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ เธอเปิดดูรูปถ่ายเก่าของตัวเองในวัยเด็ก เด็กหญิงคนหนึ่งที่เคยมีฝันเคยยิ้มกว้างเคยอยากช่วยเหลือคนอื่น แต่โตมาพร้อมกับการเรียนรู้ว่าเงินคือคำตอบทุกอย่าง จนกระทั่งวันนี้เธอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ รุ่งเช้าเธอตัดสินใจกลับไปยังถนนสายเดิม เธอถือถุงของกินเสื้อผ้าและกล่องดินสอใหม่ไปด้วย แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบกล้า มีเพียงชายขายข้าวแกงที่บอกว่า ไอ้หนูกล้าไปโรงพยาบาลกับยาย แต่เช้ายายมันอาการไม่ดีเลย หัวใจของคุณนตีเต้นแรง เธอรีบขับรถไปที่โรงพยาบาลตามที่ชายคนนั้นบอก เมื่อไปถึงเธอเห็นกล้านั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน ในมือน้อยๆของเขายังถือกระดาษวาดรูปแผ่นเดิม ดวงตาเขาแดงแต่ยังพยายามยิ้ม ยายยังอยู่ไหมลูกคุณนรตีถาม กล้าเงยหน้าขึ้นยายยังอยู่ครับแต่หมอบอกว่าอาจไม่ไหว คุณนตีคุกเข่าลงข้างเขา เธอวางมือลงบนไหล่เล็กๆนั้น หนูไม่ต้องกลัวนะลูกแม่จะอยู่ตรงนี้ด้วย กล้าหันมามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า ผมกลัวยายจะเหงาถ้ายายไปผมจะไม่มีใครอีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจของคุณนรตี เธอรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปวันที่แม่ของเธอจากไป วันที่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ตัวเองอ่อนแออีก แต่ในวันนี้เธอกลับเข้าใจคำว่าความอ่อนโยนอย่างลึกซึ้งที่สุด เธอจับมือกล้าแน่น หนูจะมีคนดูแลหนูจะไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วแม่สัญญา กล้าสบตาเธออย่างไม่เชื่อ แม่จะช่วยผมจริงๆเหรอครับ จริงจ้าลูก น้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้มของคุณนรตีโดยไม่รู้ตัว เธอไม่สนใจสายตาของใคร เธอเพียงต้องการให้เด็กชายคนนี้รู้ว่า เขามีค่าเขาไม่ถูกลืม เสียงพยาบาลเรียกชื่อของยายกล้าดังขึ้น กล้าลุกขึ้นรีบเข้าไปในห้อง คุณนรตีเดินตามไปจนถึงหน้าห้องผู้ป่วย ผ่านกระจกเธอเห็นกล้าจับมือยายไว้แน่น พูดอะไรบางอย่างที่เธอไม่ได้ยิน เธอยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอไม่รู้ว่ายายของกล้าจะรอดหรือไม่ แต่เธอรู้แน่ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในตอนนั้นเองเธอรู้ว่าช่วงเวลานี้ คือการเริ่มต้นใหม่ของทั้งสองชีวิต และเมื่อประตูห้องผู้ป่วยเปิดออก พยาบาลเดินออกมาช้าๆ พร้อมสีหน้าที่อ่านไม่ออก คุณนรตีหันไปมองกล้า เด็กชายคนนั้นค่อยๆเดินออกมาช้าๆ ในมือของเขายังถือกระดาษวาดรูปใบนั้นไว้แน่น คุณนรตีสูดหายใจลึก เธอรู้ดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธอไปตลอดกาล กล้าเดินออกมาจากห้องผู้ป่วยช้าๆ ในมือของเขายังถือภาพวาดแผ่นเก่าที่ขอบเริ่มขาด ภาพต้นไม้ที่เขาเคยวาดให้ลูกสาวของคุณนรตีดู แต่ตอนนี้มันมีรอยเปื้อนน้ำตาอยู่ตรงกลาง คุณนรตีลุกขึ้นทันที เธอไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่มองใบหน้าของกล้า ก็รู้แล้วว่าคำตอบนั้นไม่จำเป็นต้องพูดออกมา เด็กชายยืนนิ่ง ริมฝีปากสั่น แต่ยังพยายามยิ้ม ยายไปสบายแล้วครับ เสียงของเขาเบามาก แต่กลับชัดเจนราวกับมีใครมากระซิบข้างหัวใจของคุณนรตี เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแตกสลายในใจ น้ำตาที่เธอไม่เคยปล่อยให้ไหลออกมาอย่างยาวนาน ไหลออกมาอย่างไม่อายใคร เธอโอบกล้าไว้แน่น เด็กชายวางหัวลงบนไหล่ของเธอ เสียงสะอื้นเล็กๆดังอยู่ข้างหู มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ไม่เป็นไรนะลูกยายของหนูจะมองหนูอยู่บนฟ้าแน่ๆ คุณนรตีพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ กล้าไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าเบาๆ และยกมือขึ้นปาดน้ำตา เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง กล้ายังนั่งอยู่หน้าห้องผู้ป่วย เขาก้มมองกระดาษวาดรูปในมือ ก่อนจะค่อยๆใช้ดินสอแท่งสั้นวาดเพิ่มบางอย่างลงไป เขาเติมรูปหญิงชราผมขาวในมุมภาพ ใบหน้าของเธอยิ้มอ่อนโยนอยู่ใต้ร่มไม้ คุณนรตีมองภาพนั้นอยู่นาน หัวใจของเธอรู้สึกอบอุ่นและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน หนูจะทำยังไงต่อไปลูกเธอถาม กล้าเงยหน้าขึ้น สายตาของเขามีความเศร้าแต่ก็ยังมีแววแน่วแน่ ผมจะกลับไปขายรูปครับผมอยากเก็บเงินให้พอ เพื่อไปเรียนวาดรูปจริงๆ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คุณนรตีมองเด็กชายตรงหน้า ในใจเธอเริ่มมีบางสิ่งชัดเจนขึ้น สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ วันนั้นคุณนรตีไม่กลับบ้านทันที เธออยู่กับกล้าจนค่ำ ซื้ออาหารให้เขากิน และพาไปหาที่พักชั่วคราวที่เธอจ่ายเงินให้ แต่เด็กชายกลับบอกว่า ผมไม่อยากอยู่ในที่สบายเกินไปครับผมกลัวจะลืมยาย คุณรตีเงียบ เธอไม่เคยพบเด็กที่มีจิตใจแข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อน งั้นแม่จะมาหาหนูทุกวันได้ไหมลูก กล้าหันมายิ้ม ได้ครับถ้าแม่ไม่รังเกียจคนอย่างผม แม่ไม่เคยรังเกียจหนูเลยลูกแม่ภูมิใจด้วยซ้ำ วันถัดมาคุณรตีกลับไปที่ถนนสายเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้มาคนเดียว เธอพาลูกสาวมาด้วย สองแม่ลูกยืนมองกล้าที่กำลังวาดรูปอยู่ริมถนน คนเดินผ่านหลายคนเริ่มหยุดดู บางคนยื่นเงินให้ บางคนขอซื้อภาพวาดของเขา กล้าไม่ยิ้มมากนัก แต่แววตาของเขายังสดใสเหมือนเดิม คุณนรตีเดินเข้าไปหาแล้วพูดเบาๆ แม่อยากให้หนูมาวาดรูปที่บ้านแม่ไหมลูกแม่จะให้ที่เรียนด้วย กล้านิ่งไป เขามองลูกสาวของคุณนรตี เด็กหญิงยิ้มกว้างแล้วพูดว่า มาเถอะกล้าหนูจะเป็นเพื่อนเรียนวาดรูปกับกล้าเอง กล้าหัวเราะเบาๆ แต่ยังไม่ตอบตกลง เขาก้มลงเก็บกระดาษวาดรูป แล้วพูดว่า ผมจะคิดดูก่อนครับแต่ขอบคุณนะครับแม่ คำว่าแม่ที่กล้าพูดออกมาเบาๆ ทำให้คุณนตีแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอไม่คิดเลยว่าเด็กคนนี้ จะมอบคำเรียกอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับเธอ โดยไม่ต้องมีสายเลือดเดียวกัน เวลาผ่านไปหลายวัน คุณนรตีกับลูกสาวยังคงไปเยี่ยมกล้าทุกเช้า พวกเขาเริ่มสนิทกันมากขึ้น กล้าเริ่มยอมเปิดใจเล่าเรื่องชีวิตของเขา ว่าเขาเคยฝันอยากเป็นครูสอนศิลปะ อยากสอนเด็กที่ไม่มีโอกาสให้ได้วาดรูปจากหัวใจ คุณนรตีฟังแล้วรู้สึกเหมือนกำลังมองเห็นตัวเองในอีกมิติหนึ่ง เมื่อก่อนเธอก็เคยมีฝัน แต่เมื่อชีวิตเริ่มประสบความสำเร็จ เธอกลับลืมว่าความฝันนั้นมีไว้เพื่อให้ใจมีชีวิตไม่ใช่เพื่อเงิน เธอเริ่มคิดโครงการใหม่ในหัว เธออยากเปิดศูนย์ศิลปะสำหรับเด็กยากจน และเธออยากให้กล้ามีส่วนร่วมในนั้น แต่ก่อนจะพูดออกไป เธออยากดูให้แน่ใจว่าเด็กชายคนนี้ พร้อมจะก้าวต่อหรือไม่ หลายสัปดาห์ผ่านไป คุณนรตีเห็นกล้าเริ่มมีชื่อเสียงเล็กๆ คนเริ่มรู้จักว่าเป็นเด็กวาดรูปที่ขายความหวัง ภาพของเขาเต็มไปด้วยสีสันแห่งความอบอุ่น บางภาพเป็นภาพยาย บางภาพเป็นต้นไม้ บางภาพเป็นเด็กหญิงที่ยิ้มกลางฝน วันหนึ่งมีรายการโทรทัศน์ท้องถิ่นมาตามหาตัวเขา อยากสัมภาษณ์เด็กชายที่มีพรสวรรค์แต่ไม่มีโอกาส กล้ากลับปฏิเสธ เขาบอกเพียงว่า ผมแค่อยากวาดรูปให้คนยิ้มไม่อยากเป็นคนดัง คุณนรตีได้ยินคำพูดนั้นแล้วถึงกับนิ่งไป เธอรู้ดีว่าในโลกของเธอ คนมากมายวิ่งตามชื่อเสียงจนลืมความสุขที่แท้จริง แต่เด็กคนนี้กลับเข้าใจหัวใจของศิลปะอย่างแท้จริง คืนนั้นเธอกลับบ้านไปพร้อมกับความคิดที่แน่วแน่ เธอจะทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของเธอ แต่เพื่อให้หัวใจของกล้าได้เติบโตในที่ที่ควรอยู่ เธอเปิดคอมพิวเตอร์ เริ่มเขียนแผนก่อตั้ง มูลนิธิศิลปะแห่งหัวใจ และในช่องผู้ร่วมก่อตั้ง เธอเขียนชื่อเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง กล้าศิลปินแห่งความหวัง แต่เธอยังไม่ได้บอกเขา เพราะเธออยากเห็นแววตาของเขาในวันที่ได้ยินข่าวนี้ด้วยตัวเอง รุ่งเช้า เธอเตรียมเอกสารทั้งหมดไว้ในแฟ้ม ขับรถไปที่ถนนสายเล็กเช่นเคย แต่เมื่อไปถึง เธอกลับไม่เห็นกล้าอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว มีเพียงกระดาษวาดรูปใบหนึ่งวางอยู่บนพื้น ลมพัดปลิวเบาๆ บนกระดาษนั้น เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจับมือเด็กชายไว้แน่น ใต้ภาพมีข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือของกล้า แม่ครับขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าความรักมีจริง คุณนรตีมองภาพนั้นอยู่นาน เธอไม่รู้ว่าเด็กชายคนนั้นไปที่ไหน แต่ในหัวใจของเธอรู้ดีว่า การพบกันของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือพรจากฟ้า ที่ส่งเด็กชายคนหนึ่งมาเตือนให้เธอรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในทรัพย์สิน แต่อยู่ในการให้จากหัวใจที่บริสุทธิ์ และในวันนั้นเอง คุณนรตีตัดสินใจบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด บางสิ่งที่จะเปลี่ยนอนาคตของหลายชีวิต รวมถึงของกล้าด้วย เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพสดใสเป็นพิเศษ แสงอาทิตย์สาดผ่านหน้าต่างห้องทำงานของคุณนรตี กระดาษแฟ้มเอกสารของมูลนิธิศิลปะแห่งหัวใจ วางอยู่บนโต๊ะ ชื่อกล้าศิลปินแห่งความหวัง ยังสะท้อนแสงจากหมึกใหม่ที่เพิ่งเซ็นเสร็จ เธอหยุดมองชื่อเด็กชายคนนั้นอยู่นาน ในใจเต็มไปด้วยคำถาม กล้าตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนนะลูก ตั้งแต่วันนั้นที่เธอพบเพียงภาพวาดกับข้อความลา คุณนรตีพยายามตามหากล้าในหลายที่ เธอไปถามพ่อค้าแม่ค้าตามถนน ถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล แม้กระทั่งโพสต์ประกาศตามโซเชียล แต่ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนนั้นหายไปไหน หลายเดือนผ่านไป เธอยังคงเฝ้ารอข่าวของเขาทุกวัน แต่สิ่งที่เธอได้กลับมา คือความเงียบ เธอไม่รู้ว่าทำไมเด็กชายถึงจากไป บางทีเขาอาจต้องการเดินทางต่อ บางทีเขาอาจอยากพิสูจน์บางสิ่งด้วยตัวเอง แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ความทรงจำเกี่ยวกับเขาได้หยั่งรากลึกในหัวใจของเธอแล้ว คุณนรตีไม่หยุดตามหาความหมายของสิ่งที่กล้าทิ้งไว้ เธอเริ่มลงมือก่อตั้งมูลนิธิอย่างจริงจัง เธอเปิดอาคารเล็กๆย่านชานเมือง ทาสีขาวสะอาดมีภาพต้นไม้ใหญ่กลางสนาม และป้ายไม้เรียบง่ายที่เขียนว่า ศูนย์ศิลปะแห่งหัวใจ วาดด้วยฝันไม่ใช่ด้วยเงิน เด็กยากจนจากหลายชุมชนเริ่มหลั่งไหลเข้ามา บางคนไม่เคยจับดินสอ บางคนไม่มีแม้แต่รองเท้า แต่ทุกคนมีสิ่งเดียวเหมือนกัน คือความฝัน คุณนรตีเดินดูเด็กๆวาดภาพทุกวัน เสียงหัวเราะของพวกเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้กลับเป็นเด็กอีกครั้ง ลูกสาวของเธอก็มาช่วยสอน เธอสอนเด็กๆให้รู้จักวาดจากหัวใจ ประโยคเดียวกันกับที่กล้าเคยพูดในวันแรกที่พวกเขาพบกัน วันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ศูนย์ เขาใส่หมวกเก่าใบหน้ามอมแมม ถือถุงใส่กระดาษวาดรูปข้างใน คุณนรตีมองแวบแรกหัวใจเธอเต้นแรง เธอแทบไม่กล้ากระพริบตา เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น และรอยยิ้มเล็กๆที่คุ้นเคยก็ปรากฏ กล้า เสียงของเธอสั่นจนแทบพูดไม่ออก เด็กชายยกมือไหว้ สวัสดีครับแม่ คุณนรตีรีบก้าวเข้าไปกอดเขาแน่น น้ำตาเธอไหลออกมาอย่างไม่อายใคร เธอถามเสียงสั่น ลูกไปอยู่ที่ไหนมาแม่ตามหาหนูแทบทั่วกรุงเทพ กล้าหัวเราะเบาๆ ผมไปต่างจังหวัดครับแม่ผมไปอยู่ที่วัด พระอาจารย์ให้ผมช่วยสอนเด็กๆวาดรูป ผมอยากให้เด็กคนอื่นมีความหวังเหมือนที่แม่ให้ผมครับ คุณรตีเงียบไป เธอมองเด็กชายตรงหน้าอย่างภูมิใจ แววตาเขาเต็มไปด้วยความสงบและมั่นคงกว่าเดิมมาก หนูโตขึ้นแล้วนะลูก ครับแม่แต่ผมยังอยากเรียนอีกเยอะเลยครับ คุณนรตีหัวเราะทั้งน้ำตา ถ้างั้นแม่มีที่ให้ลูกเรียนต่อแล้วลูก เธอหันไปชี้ป้ายมูลนิธิ ที่นี่คือบ้านของหนูบ้านที่แม่สร้างขึ้นเพราะคำพูดของหนูวันนั้น กล้าหันไปมองป้าย อ่านช้าๆทีละคำ เมื่อเห็นชื่อของตัวเองอยู่บนป้ายด้านล่าง เขานิ่งไป แล้วค่อยๆเงยหน้ามองคุณนรตี แม่ทำแบบนี้เพราะผมเหรอครับ ไม่ใช่เพราะลูกคนเดียวหรอกลูกเธอตอบ แต่เพราะแม่อยากให้เด็กทุกคนที่มีหัวใจแบบหนู ได้มีโอกาสเหมือนกัน กล้าก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้นดินเบาๆ เขายกมือไหว้อย่างเคารพ ขอบคุณครับแม่ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง ตั้งแต่นั้นมา กล้ากลายเป็นครูศิลปะประจำมูลนิธิ เขาสอนเด็กๆให้วาดภาพ ไม่ใช่ด้วยเทคนิคแพงๆ แต่ด้วยความเชื่อในสิ่งที่อยู่ในใจ วันเวลาผ่านไปหลายปี ชื่อของกล้าเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการศิลปะ ภาพของเขาไม่ใช่แค่สวย แต่ทุกภาพมีเรื่องราวของชีวิตจริงอยู่ในนั้น เขาวาดภาพยายของเขาในท้องฟ้าที่มีแสงอบอุ่น วาดภาพแม่ระตีที่ยื่นมือช่วยเด็กๆ วาดภาพเด็กเล็กๆที่ยิ้มทั้งที่เท้าเปื้อนฝุ่น นิทรรศการของเขาจัดขึ้นครั้งแรกในปีนั้น และเป็นวันที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากกว่าที่ใครคาดคิด กลางห้องจัดแสดง มีภาพหนึ่งขนาดใหญ่ติดอยู่ตรงกลาง ภาพนั้นคือภาพหญิงคนหนึ่งในชุดเรียบง่าย ยืนจับมือเด็กชายไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ภาพเขียนคำสั้นๆว่า หัวใจที่ให้คือศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณนรตีเดินมาหยุดตรงหน้านั้น เธอมองภาพอยู่นาน ดวงตาเริ่มพร่าเพราะน้ำตาแห่งความภูมิใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง แม่ครับ เธอหันไป เห็นกล้ายืนอยู่พร้อมรอยยิ้ม ในมือของเขาถือกรอบรูปเล็กๆ นี่คือภาพที่ผมวาดไว้ตั้งแต่วันที่ยายจากไปครับ ผมอยากให้แม่เก็บไว้ เพราะถ้าไม่มีแม่วันนั้น ผมคงไม่มาถึงวันนี้ คุณนรตีรับภาพมาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย บนภาพนั้นเป็นภาพหญิงชราคนหนึ่งยิ้มอยู่บนเมฆ ข้างล่างคือเด็กชายกำลังวาดรูปใต้ต้นไม้ และมีหญิงอีกคนยืนอยู่ไม่ไกลยื่นมือส่งแสงแห่งความหวังให้ กล้าเธอพูดเบาๆ หนูไม่รู้หรอกว่าลูกเปลี่ยนชีวิตแม่มากแค่ไหน กล้ายิ้ม แม่ต่างหากครับที่ทำให้ผมรู้ว่าความจนไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือการไม่มีหัวใจที่จะให้ เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้อง นักข่าวและผู้คนมากมายยืนชื่นชมทั้งสองคน ลูกสาวของคุณนรตีเดินเข้ามากอดทั้งคู่แน่น แสงแฟลชจากกล้องส่องว่าไปทั่ว แต่ในดวงตาของคุณนรตี ภาพที่เธอเห็นกลับไม่ใช่คนมากมายตรงหน้า แต่เป็นเด็กชายตัวเล็กๆในวันนั้น ที่นั่งวาดรูปด้วยดินสอแท่งสั้นบนพื้นซีเมนต์เก่าๆ และเธอก็รู้ในทันทีว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบเด็กชายคนนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือโชคชะตาที่สอนให้เธอรู้ว่า คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่สามารถให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เธอมองไปที่กล้าอีกครั้ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นที่สุดในชีวิตว่า ลูกคือผลงานศิลปะที่สวยที่สุดในหัวใจของแม่ และในวันนั้นเอง มูลนิธิศิลปะแห่งหัวใจ กลายเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กนับร้อย เด็กทุกคนที่เข้ามาเรียน จะได้รู้จักชื่อของเด็กชายคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากดินสอแท่งสั้นบนทางเท้า แต่จบลงด้วยการสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งโลก ชื่อของเขาคือ กล้าศิลปินแห่งหัวใจ หลายปีผ่านไป ชื่อของมูลนิธิศิลปะแห่งหัวใจ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ เด็กยากจนมากมายเติบโตจากที่นี่ บางคนกลายเป็นครู บางคนเป็นศิลปิน และทุกคนต่างจดจำชื่อของเด็กชายคนหนึ่งไว้ในใจ เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว คุณนรตีในวัยที่ผมเริ่มขาวบาง เดินถือไม้เท้าเข้ามาในศูนย์ศิลปะ เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังก้องเหมือนวันแรก เธอหยุดมองภาพวาดขนาดใหญ่บนผนัง ภาพที่กล้าเคยวาดไว้ ภาพหญิงคนหนึ่งยื่นมือให้เด็กชายใต้ต้นไม้ เธอยิ้มเบาๆ ลูกเอ๋ยแม่คิดถึงหนูเหลือเกิน หลังจากนิทรรศการครั้งนั้น กล้าได้รับทุนเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อศึกษาศิลปะและสอนเด็กในพื้นที่ห่างไกล เขาส่งจดหมายมาหาแม่รตีทุกเดือน ทุกฉบับเต็มไปด้วยคำว่าขอบคุณ แต่แล้วจู่ๆจดหมายก็หยุดส่ง หลายปีผ่านไปไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน คุณนตีเฝ้ารอเสมอ เพราะเธอเชื่อว่าเด็กชายที่มีหัวใจเข้มแข็งที่สุดในโลก จะกลับมาอีกครั้ง จนกระทั่งในบ่ายวันหนึ่ง พัสดุเล็กๆกล่องหนึ่งมาถึงมูลนิธิ บนกล่องไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ลายมือบนฉลากกลับคุ้นตาเหลือเกิน คุณนตีเปิดกล่องด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ข้างในมีกรอบรูปเก่าๆหนึ่งใบ เป็นภาพวาดของเด็กชายกำลังวาดรูปใต้ท้องฟ้ากว้าง และมุมล่างของภาพมีตัวหนังสือสีฟ้าอ่อนเขียนไว้ว่า แม่ครับผมยังวาดอยู่เสมอไม่ว่าที่ไหนหัวใจของผมก็อยู่กับแม่ น้ำตาไหลลงบนแก้มของเธออย่างเงียบงัน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า รู้สึกเหมือนแสงอาทิตย์อบอุ่นกว่าทุกวัน เธอยกภาพนั้นขึ้นแนบอก ก่อนพูดเสียงเบา ลูกยังอยู่ในทุกลมหายใจของแม่เสมอ หลายเดือนต่อมา ที่บริเวณสนามหญ้าของมูลนิธิ มีการเปิดอนุสาวรีย์เล็กๆ เป็นรูปเด็กชายถือดินสอแท่งสั้น ใต้รูปสลักคำเพียงไม่กี่คำว่า กล้าศิลปินแห่งหัวใจผู้สอนให้โลกเข้าใจความหมายของการให้ เด็กๆทุกคนที่มาวาดรูปจะเริ่มต้นด้วยการวางดอกไม้ไว้ตรงนั้น และทุกครั้งที่แสงเย็นส่องกระทบผิวทองของอนุสาวรีย์ คุณนรตีมักจะยิ้มพร้อมพูดกับตัวเองว่า หนูยังอยู่ตรงนี้จริงๆกล้า วันเวลาล่วงเลยไป มูลนิธิยังคงเติบโต เด็กๆรุ่นใหม่ยังคงเรียนรู้ศิลปะจากหัวใจ และเรื่องราวของเด็กชายตัวเล็กๆที่เคยสอนหญิงมหาเศรษฐีให้เข้าใจความหมายของชีวิต ก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ในทุกภาพวาด ในทุกเสียงหัวเราะของเด็กๆ และในทุกแสงอาทิตย์ยามเย็นที่สาดผ่านหน้าต่างของมูลนิธิ ยังคงมีกล้าอยู่เสมอ ไม่ใช่เพียงในภาพวาด แต่ในหัวใจของทุกคนที่เคยเรียนรู้ว่า การให้คือศิลปะที่สวยที่สุดในโลก